กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันสุนีจึงวิโรจน์สมาชิกวุฒิสภา จะขอปรึกษาหารือไปยัง กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขดังนี้ค่ะ ท่านประธานคะ ทุกวันนี้ประชาชนทำงานหนักมีความเครียดจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย ทุกๆวันนะคะแล้วก็นอกจากนั้นยังมีความกดดันจากสภาพสังคม เศรษฐกิจต่างๆด้วยค่ะจึงทำให้เกิดความเครียด สามารถทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตสุขภาพกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรดีที่จะช่วยให้ประชาชน ลดความเครียดและมีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ มีอยู่งานหนึ่งค่ะ ที่สามารถจะช่วยได้ ผลจริงจังเลยก็คือการทำงานอดิเรกค่ะ เป็นกิจกรรม ที่สามารถทำในยามว่างแล้วก็ทำให้ประชาชนคลายเครียดได้ เพราะว่างานอดิเรกมักจะทำตามความสนใจความถนัดความชอบของตนเอง มักจะเป็นกิจกรรม ที่สนุกสนานผ่อนคลายอารมณ์ ช่วยบรรเทาความเครียดจากการเรียนหรือการทำงานหนักทั้งวัน จะมีความบันเทิง มากมายนะคะ ทั้งยังได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ นอกจากนั้น งานอดิเรกก็ยังสามารถช่วยส่งเสริมพัฒนาความคิดส่งผลดีกับร่างกายด้านอื่นๆด้วยนะคะ ตัวอย่างของงานอดิเรกที่มีมากมายค่ะ เช่นปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัว ออกกำลังกายเล่นเกมฝึกสมอง ท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศทำงานศิลปะ งานฝีมือ ทำบุญปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแม้กระทั่งการทำจิตอาสาเพื่อบริการสังคมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถมีเรื่องการอ่านหนังสือ แต่งหนังสือทำสวนเล่นดนตรีมากมายนะคะ ทั้งหมดนี้ท่านประธานคะ จากการสำรวจพบว่าการทำกิจกรรมงานอดิเรก จะได้รับประโยชน์โดยรวมดังนี้ค่ะ นอกจากเรื่องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็จะมีความเครียดลดลงมีความสุขมากขึ้นทั้งกายและใจ งานอดิเรกบางอย่างทำให้ฉลาดขึ้นเช่นเล่นเกมฝึกสมอง มีสมาธิ สามารถทำงานได้ดีขึ้น มีความนับถือตัวเอง มีชีวิตชีวามากขึ้นมีเพื่อนมากขึ้น นอนหลับดีขึ้นรวมทั้ง ที่พบว่างานอดิเรกยังสามารถทำให้มีอายุยืนยาวมากขึ้นด้วยค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ดิฉันเห็นว่าประโยชน์ของงานอดิเรกต่อประชาชนมีมากมายจริงๆเพราะว่า ประชาชนอาจจะลืมไปแล้วว่าการทำงานอดิเรกนี่เราเคยทำสมัยเป็นเด็กกันนะคะ ร้องเล่นเต้นรำอะไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นดิฉันจึงขออนุญาตฝากท่านประธานไปยัง กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ ให้รีบเร่งดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจ อย่างต่อเนื่องและจริงจัง ให้ประชาชนทราบถึงข้อดีและประโยชน์ ของการทำงานอดิเรกค่ะ ให้มีความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมงานอดิเรกต่างๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนทุกวัยค่ะ ทั้งหมดนี้ ดิฉันหวังว่าเพื่อให้ประชาชนลดความเครียดมีความสุข มีสุขภาพจิต มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นได้จริงๆ อย่างที่คำกล่าวว่าประชาชนมีความสุข สังคมมีความสุข ประเทศก็จะเกิดความสงบสุขค่ะ ขอบพระคุณค่ะ